ษาไทยเก่งมาก
อืม
ไม่รู้ว่าจะเข้าใจจ็อกไทยหรือเปล่าเนาะ อืม
รู้ไหมว่ากำลังถ่ายอยู่
คัด
ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
ผมเบิร์ดนะครับ เป็นคนไทยในแคนาดา ปัจจุบันอยู่ที่เมืองมอนทรีออล วันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญที่พิเศษมากๆเลย ไหนแนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ ชื่อมินค่ะ เป็นคนเวียดนามกำลังทำงานแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพประมาณ ห้า ปีนะคะ ก็เอ่อครั้งนี้มีโอกาสมาเที่ยวที่เมืองมอนทรีออลแล้วก็บังเอิญเจอพี่เบิร์ดที่สวนนี้นะคะ ก็เลยแบบมาถ่ายวิดีโอกัน บังเอิญ
บังเอิญมาก
บังเอิญบังเอิญไม่ใช่ปัญหานะคะอืม
อืม อืม เธอปัญหา แล้วเธอมาจากช่องอะไร พูดหน่อย เออ
อ๋อ เป็นเจ้าของของช่อง YouTube Sunshine Talks ไทยนะคะ ถ้าทุกคนอยากเรียนรู้วัฒนธรรมหรือว่าแบบเอ่อชีวิตของคนเวียดนามที่ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยก็มาติดตามมินด้วยนะคะ มินก็ทำ vlog ท่องเที่ยวอะไรอย่างนั้นเยอะแยะในช่อง YouTube Sunshine Talks ไทยนะคะ
อืม เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในเอ่อ description ของวิดีโอแล้วกันเนอะอืม
เย้
ก็เห็นมินเนี่ยสามารถพูดภาษาไทยได้เก่งมากเลย วันนี้ก็เลยอยากจะมาทดสอบมินหน่อยด้วยการมาเล่นมุกภาษาไทยให้เธอฟังกัน
ว้าว
อยากจะรู้ว่าเธอจะขำไหมอะไรอย่างนี้แล้วกันเนอะอืม
จะขำถ้าเข้าใจค่ะ
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวลองมาดูกันเนอะเออ ผมก็ดูจากในอินเทอร์เน็ตเนอะแล้วก็คัดมุกมาเพื่อมาเล่นกันในวันนี้ โอเค
ได้ challenge accepted
โอเค งั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เย้ โจรอะไรมีคุณค่าทางอาหาร
โจรอะไรมีคุณค่าทานอาหารเหรอ
ทางอาหาร
โจรอะไร
โจรสลัด <laughs> นกอะไรอยู่ในทะเล
นกทะเล
ใกล้เคียงนกอินทรี
นกอินทรีคือนกอะไรนะคะ
Eagle
อันนี้ไม่รู้อะค่ะไม่รู้
โอเคโอเคโอเคผ่านผ่านผ่าน ต้นไม้อะไรลื่น
ต้นไม้อะไรเลื่อนต้นไม้
วัชพืช
ไม่รู้เลย
น้ำส้มเป็นคนไม่ตรงต่อเวลา เพราะน้ำส้มสายชัว อันนี้น่าจะโอเคหน่อย ผลไม้อะไรเปลือกแข็งที่สุดในโลก
ผลไม้อะไรเปลือกคืออะไรนะคะ
เปลือกคือ the skin of the fruit
Durian ทุเรียน
ผลไม้กระป๋อง
ผลไม้กับของคืออะไรคะ
can fruit ประตูอะไรกลัวไฟ
ประตูไม้
ประตูหนีไฟ เงินสกุลอะไรน่ากลัวที่สุด
เงินสกุลคือเงินอะไร
What kind of currency?
อ๋อ
อืม
น่ากลัวสุด
อืม
อะไรที่เกี่ยวกับ monster เงินผี
เงินบาท
ทำไม
บาท
ไม่เข้าใจฉันมาทำอะไรที่นี่
ห้องอะไรฉันเห็นคุณ
ห้องดู
ห้อง ไอ ซี ยู ทำไมปลาถึงวางไข่
ปลาถึงวางไข่
เพราะถ้าโยนไข่จะแตก
ไม่รู้ ไม่เข้าใจ
ทำไมถึงต้องวางไข่ เพราะถ้าเกิดโยนไข่จะแตก ปลาอะไรไม่มีมารยาท
ปลาอะไรไม่มีมารยาทปลาดุก
ปลาตาย เพราะมันไม่ว่าย
ไม่เข้าใจปลาตายคืออะไร
ปลาตาย is like a dead fish, right? So it's not swimming anymore.
อ๋อ
And why? Because it's dead, it's not why. สมบัติกลัวอะไร
สมบัติคืออะไรนะคะ
สมบัติ is like treasure.
สมบัติกลัวอะไรกลัวโจร
กลัวลายเพราะลายแทงสมบัติ
กลัวอะไร
I don't think you understand this one. Okay. So ลายแทงสมบัติ is like a treasure map in Thai. ลายแทง
อืม
สมบัติ That's why สมบัติ is afraid of ลาย
ไม่เข้าใจเลย
เพราะลาย gonna stab สมบัติ โอเค never mind. Okay. ผลไม้อะไรชอบถามเวลา คำตอบคือกีวี กีวี
กีวี
กีวี ปีอะไรมีหลายสี อันนี้ advance นิดนึง
ปี ปีอะไรไหนสิ
ปีโป้
People
ปีโป้
People คือ อะไร
It's like the brand of the jelly in Thailand.
เราจบวิดีโอที่นี้ได้ไหมคะ
ได้ โอเค โอเค จบจบจบ cut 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 โอเคครับ ถ้าเกิดเพื่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ยังไง ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe กระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ โอเคต่อก็ขอบคุณมากเลยนะที่มาเล่นมุกกันในวันนี้นะ อืม
มันคือไม่ใช่มุกมันคือควิส
โอเค โอเค ถ้าเกิด
ถามคนไทยอาจจะตอบไม่ได้ด้วย
อันนี้เป็น quiz หรือว่าอันนี้เป็นมุก เดี๋ยวให้เพื่อนๆที่ดูอยู่บอกหน่อยแล้วกันเนาะอืม
เป็นควิส ควิสค่ะ
โอเค โอเค เป็น quiz ก็เป็น quiz โอเค แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมีมุกอะไรที่อยากจะถามน้องมินนะ ก็สามารถคอมเมนต์ทางด้านใต้ของวิดีโอได้เลยเดี๋ยว
ถ้าสงสารมินก็มา subscribe ช่อง YouTube ของมินด้วย
อืม แล้วที่มีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอาคำถามของเพื่อนเนี่ยมาถามน้องมินแล้วกันเนาะ ไม่ไม่ใช่คำถาม เอามุกเพื่อนเนี่ยมาเล่นกับมินแล้วกัน แล้วดูว่าน้องเขาจะเข้าใจไหมอืม โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จบหรือยัง?